คุณจำสูตรนี้ไว้นะคะ ถั่วแปบข้าวเหนียวดำแป้งสดค่ะ นุ่มหนึบมากๆอร่อยนะคะ อันนี้ส่วนของไส้นะคะ ใช้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกหนึ่งขีดแช่ค้างคืนไว้ล้างหลายๆน้ำ ตอนเช้าเราก็มาล้างอีกหลายๆน้ำนะคะ แล้วเอาไปนึ่ง จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือเช็คสุกโดยการที่เอาใช้มือบี้เอา ถ้าบี้ได้เนี่ยแปลว่าเขาสุกแล้ว เราจะปรุงรสด้วยนะคะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็มะพร้าวขูดฝอยเนี่ยค่ะ หนึ่ง ขีดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้คือไส้ของถั่วแปบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราจะใช้งาขาว สาม ช้อนโต๊ะ งาดำ สาม ช้อนโต๊ะ เอาไปล้างผ่านน้ำนะคะ แล้วก็เอามาคั่วใจเย็นๆนะคะ จนกระทั่งเขาสุกและส่งกลิ่นหอม แล้วเราจะเอามาตำให้เขาแตกๆ เพื่อจะได้กลิ่นของงาจะได้ออกมาค่ะ ยีๆ เอาใช้สากยีแบบนี้ค่ะ แล้วพักให้งาเย็นก่อนนะ แล้วเราพอเขาเย็นปุ๊บ เราก็จะมาผสมกับน้ำตาลทราย หนึ่ง ขีด คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อเอาไว้โรยหน้าขนมอะค่ะ ถ้าเรา ถ้างา ถ้าใส่น้ำตาลขณะงาร้อนๆเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาลจะละลายเนาะ ส่วนของแป้งนะคะ จะใช้แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม แป้งมัน สาม ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อม หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำเนี่ยค่ะ สาม ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทั้ง สามสี่ แป้งนี้ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราจะเจาะแป้งเป็นรูใส่กะทิไป หนึ่งร้อย กรัม หรือ หนึ่ง ขีดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าไปอีก สองร้อย กรัมนะคะ สองร้อย กรัม หรือ สอง ขีดนะ ค่อยๆ คนค่อยๆใส่ไป ตะล่อมแป้งด้านนอกอะค่ะ เข้าไปตรงกลางอะค่ะ จนหมดผงแป้งเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พักไว้ก่อนนะคะ คนอ่า ทีนี้เราก็มาเตรียมหม้อค่ะ เราจะทำเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อตัวเอง ใช้หม้อแบบที่เขานึ่งข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าโทเลพับเป็นสองชั้นนะคะ ผ้าโทเลก็คือผ้าที่เขาตัดเสื้อนักเรียนนะคะ ใช้ยางเส้นใหญ่มัดเข้าไปนะคะ สัก สองสาม เส้นก่อน แล้วเราก็จะเก็บชายผ้านะคะ เหน็บไปที่ยางนะคะ เนี่ยเก็บแบบนี้ ถ้าเราไม่เก็บชายผ้า เดี๋ยวเวลาเราไปตั้งไฟอะ เปลวไฟมันจะไหม้ขอบผ้าเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้ยางมัดต่อ ใช้ยางประมาณ สิบห้า เส้นน่ะ แต่ถ้าไม่มียางเส้นใหญ่ก็ใช้เส้นเล็กก็ได้นะ แต่เราจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาแข็ง แล้วเราจะเจาะผ้าตรงนี้ให้เป็นรูๆค่ะ เพื่อให้ไอน้ำเขาขึ้นมา แล้วก็ไปตั้งน้ำเลยนะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อ ทีนี้พอเราสังเกตดูว่าถ้าเขาร้อนได้ที่หรือยัง น้ำเดือดเต็มที่หรือยัง ไอน้ำเขาจะขึ้นมาจากรูตรงนั้นนะคะ เราก็โรยแป้งไปเลยนะคะ พอโรยแป้งไป ถ้าเขาสุกแล้วเนี่ยเขาจะพองๆขึ้นมาแบบนั้นอ่ะ เราก็ทำคล้ายๆขนม ข้าวเกรียบปากหม้อเลยตัวเองเราพอแป้งเขาสุกปุ๊บใส่ไส้นะคะ แบบเนี้ยพอใส่ไส้แล้วก็พับครึ่ง แล้วเราก็จะเอาไปคลุกกับมะพร้าวส่วนตรงนั้นอะมะพร้าวหนึ่งลูกนะคะกุ้งใช้มะพร้าวหนึ่งลูกขูดฝอย แล้วก็เอาถั่วแปบที่ได้ไปคลุกมะพร้าวเลยค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ ตัวนี้ถั่วแปบของกุ้งจะตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เนี่ยก็ทำไปแบบนี้จนหมดเลยค่ะ อร่อย เนื้อเนื้อแป้งที่ได้คือนุ่มหนึบมากๆ อร่อยมากๆ ทำขายได้เลยนะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เนี่ยแล้วก็ไปคลุกกับมะพร้าวเนี่ยทำไปเรื่อยๆทำไปแบบเพลินเลยนะ กุ้งว่าเพลินสนุกดีอะนะคะ แต่กุ้งอาจจะพับเป็นตัวไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่านะ เราไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็ทำได้อร่อยมากๆนะคะ สีเขาก็สวยด้วยนะ แล้วมากินคู่กับน้ำตาลทรายเนี่ยใส่งาอร่อยมากๆค่ะ